ไปอยู่กับเราได้ไหม
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วครับ ตั้งแต่คุณออนเรียนอยู่ปวชสาม ช่วงนั้นเธอเกเรมาก ไม่ค่อยสนใจการเรียน แล้วก็มีแฟนด้วยครับ เธอเป็นคนติดแฟนมาก เรียกว่า แฟนไปไหน เธอก็จะไปด้วย ถึงขนาดหนีออกจากบ้านบ่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง พี่ชายของเพื่อนแฟนเสีย พวกกลุ่มของแฟนก็เลยจะไปงานศพกัน ด้วยความที่คุณออนอยากไปด้วย แต่ไม่กล้าขอแม่ เพราะต้องไปค้างคืนถึงต่างจังหวัด ก็เลยตัดสินใจหนีตามแฟนไปครับ เธอไปกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง พวกเธอนั่งรถทัวร์ตามไป จนถึงบ้านเพื่อนของแฟนที่จังหวัดกาญจนบุรี โชคดีที่ไปถึงเร็ว พวกเขายังไม่ทันได้ไปวัดกัน จากนั้นก็เดินทางไปวัดกันต่อโดยรถกระบะ พวกเธอนั่งกันข้างหลัง และมีการดื่มเบาๆกันด้วย ด้วยความที่คุณออนก็สนิทกับกลุ่มเพื่อนแฟน เขาก็เลยเอาเหล้าให้กินด้วย แฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรกินไปเถอะ เราดูแลเธอได้ คือเพื่อนแฟนก็คะยั้นคะยอ แฟนเธอก็เลยไม่อยากขัด ก็กินกันไปจนเรื่อยกึ่มๆเกือบเมา สักพักน้าชายของเพื่อนแฟนก็ขับรถไปถึงวัดแห่งหนึ่ง แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีงานศพอะไร เพราะวัดเงียบมาก แล้วน้าชายก็เปิดกระจกตะโกนมาว่า สงสัยผิดวัด แล้วแกก็เตรียมถอยรถออกมา แต่ขณะที่กำลังจะออกจากวัด น้าชายก็จอดรถ แล้วลงมาถามเพื่อนแฟนว่า มีเบอร์โทรป้าของเพื่อนแฟนหรือเปล่า จังหวะที่ถามกันอยู่นั่นเอง คุณออน เธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง สวมเสื้อพลิ้วๆ นุ่งผ้าถุงสีเก่าๆหน่อย เดินมาอยู่ข้างรถฝั่งเธอ แล้วพูดว่า เธอ เราขอไปด้วยคนได้ไหม ส่วนคุณออนก็ขี้เกรงใจ ไม่รู้จะตอบยังไง ก็เลยถามแฟน แฟนก็บอกว่า เมาหรือไงเธอ ใครจะมาขอไปด้วย เราไม่เห็นจะมีใครเลย คุณออนก็ตอบแฟนไปว่า นี่ไง เขายืนอยู่ตรงนี้ไง เธอไม่เห็นเหรอ แฟนเธอก็อมยิ้ม แล้วตอบกลับมาว่า ตามใจเธอ อยากให้ใครมาด้วยก็มาเหอะ เมาแล้วแม่งพูดไปเรื่อย พอแฟนบอกแบบนั้น คุณออนก็เลยตอบผู้หญิงคนนั้นไปว่า มาสิ มาด้วยกัน แฟนเราอนุญาตแล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นรถมาด้วย ระหว่างทางด้วยความเมา เธอก็เผลองีบไป จนขับมาถึงวัดที่จัดงานศพของพี่ชายเพื่อนแฟน ทุกคนก็ลงจากรถและแยกย้ายกันไปช่วยงาน จนพระสวดเสร็จก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่เฝ้างานศพกัน งานศพตามต่างจังหวัดก็จะมีการเล่นไพ่เล่นไฮโลด้วย แต่คุณออนเธอไม่ไหวแล้ว รู้สึกเวียนหัวมาก ก็เลยขอตัวไปนอนพักก่อน นอนกับพวกป้าๆ ตรงด้านข้างศาลาที่ตั้งศพ จนหลับไป แล้วก็ฝันว่าผู้หญิงคนเดิมนั้นมาหา แล้วบอกว่า เราเหงา เราขอแฟนเธอมาอยู่กับเราได้ไหม ในความฝันคุณออนเธอก็ตอบไปทันควันเลยว่า ไม่ได้ คนนี้ของเรา เธอจะมาเอาไปได้ยังไง ถ้าเธอเหงา เราไปเป็นเพื่อนเธอได้นะ ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มให้แล้วตอบว่า จริงนะ เธอมาอยู่เป็นเพื่อนเราจริงๆนะ คุณออนก็ตอบกลับไปอีกว่า จริงสิ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยพูดกลับมาอีกว่า งั้นเธอออกมาเลยสิ ไปเดินเล่นกัน หลังจากนั้น คุณออน เธอก็ไม่รู้ตัวหรอกนะครับ แต่แฟนมาเล่าให้ฟังทีหลัง เห็นลุกเดินออกไปทางประตูวัด แฟนก็เดินตามไป พร้อมตะโกนเรียกไปด้วย แต่คุณออนเธอก็ไม่ได้หยุด ไม่ตอบรับ จนพ้นประตูวัด แฟนก็เลยวิ่งตามไป เห็นอีกที คือเธอไปหยุดริมถนนแล้ว และจังหวะนั้นก็มีรถบรรทุกกำลังขับมาเร็วมาก แฟนพยายามเรียก แฟนบอกว่า เธอพยายามจะก้าวขา เดินเข้าหารถบรรทุก แฟนเลยตัดสินใจวิ่งไปกระชากเธอออกมา รอดตายหวุดหวิด แต่ก็ล้มเจ็บตัวไปหมด แล้วคุณออนเธอก็ได้สติตอนนั้น มองไปอีกฝั่งฟากหนึ่งของถนน เห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนมองอยู่ หน้าตาแบบโกรธมากๆ แล้วแฟนก็พาเธอเดินกลับเข้าไปในวัด ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็เล่าไปตามที่จำความได้ จนแม่ของเพื่อนแฟนมารู้เข้า เลยพาไปหาเจ้าอาวาส ท่านบอกว่าให้คุณออนหาพระมาใส่ติดตัวเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าเขามาทำอะไรเราไม่ได้หรอก เขาไม่ได้ผูกเวรผูกกรรมกับเรา แต่เป็นเพราะเราดันไปเห็นเขา แล้วชวนเขามาด้วย เท่านั้นเอง แล้วตั้งแต่นั้นมา คุณออน เธอก็ไม่เคยถอดพระออกจากคออีกเลย